คำถามแรกที่จะเจอกันคือ ตีแม่ครอกแล้วแม่ครอกจะทิ้งฝูงไหม ปลาช่อนเนี่ยทิ้งฝูง แต่ชะโดไม่ทิ้งฝูงครับ ดังนั้นขอให้เข้าใจกันใหม่นะครับ ถามว่า รู้ได้ยังไงว่าไม่ทิ้งฝูง เพื่อนที่ตกปลาชะโดในเนี้ย ตอนเนี้ยที่ที่ดูไลฟ์กันอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่ตกปลาชะโดจริงๆ เขาจะรู้เลยว่า ไม่ทิ้งฝูง ซึ่งการให้ข้อมูลที่บอกว่าตกปลาแม่ครอกแล้วทิ้งฝูง ประเด็นการทิ้งฝูงจริงๆคือ อ่า ปลาช่อน อันนั้นไม่ว่าเราจะตีได้ตัวไม่ได้ตัวอะไรเนี่ย เขาจะตื่นก่อน ถ้าเจอคอกปลาช่อนในโอกาสที่จะ ซ้ำไม้สองไม้สามแล้วกัดนี่ยากครับ ส่วนใหญ่ไม้เดียวแล้วกินเลย ก็ ก็จะเจอลักษณะนี้ ทีนี้ ถามว่า แล้วชะโดมีโอกาสทิ้งไม่มีโอกาสนะครับ ไม่ใช่บอกว่า ตกแล้วไม่ทิ้งฝูงเลยอะไรไม่ใช่ เขามีโอกาสที่เขาจะทิ้งฝูง เนื่องจาก จริงๆคือ เขาเรียกว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอด มันมันเลยบอกว่าตรงนี้เป็นเป็นสัญสัญชาตญาณนะครับ แต่ไม่ได้บอกทิ้งซะแบบโอ้โหตีแล้วไม้เดียวแล้วทิ้งเลย เขาอาจจะอยู่ห่าง ไม่ได้ทิ้งแบบที่ว่าไปเตลิดไปเลยเงี้ยไม่นะครับ ส่วนปลาช่อนเองก็ลักษณะเดียวกัน อีกสักพักหนึ่งเขาจะกลับเข้ามา อันนี้ขอให้เข้าใจใหม่นะครับ ที่บอกว่า มันจะทิ้งฝูง เรื่องทิ้งฝูงตัดประเด็นนี้ไปได้เลย เสร็จแล้ว ต่อมา เคยมีเคสหนึ่งผม ผมถาม รุ่นน้องที่ไปด้วยกัน อ่าผมบอกว่าเดี๋ยวพาไปตีปลาครอก เขาบอกไงเขาบอกว่าผมไม่ตีปลาครอกพี่ ผมเลยถามเขาว่า ทำไมไม่ตีปลาครอก เขาบอกว่า สงสารมันผมอนุรักษ์ผมไม่อยากตี ผมละโอเคถ้าในมองในของคนที่ไม่ตกปลานะครับ คนที่ไม่ตกปลาชะโดดีกว่า ถ้าคน ที่ตกปลาอย่างอื่นเนี่ย เขาอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าคนคนตกปลาชะโดเนี่ยพอถึงฤดูอ่ะ ถ้าเราไม่ตก ประเด็นแรกเลย หนึ่งคุณจะตกอะไร เพราะว่าอะไรครับ ฤดูฤดูปลาคลอกอ่ะ ปลามันก็เข้าคอกแล้วน้องคนที่ผมพาไปอ่ะ ก็ก็คือประเด็นคือทุกคนอ่ะอยากอัดปลาใหญ่แต่ในฤดูปลาคลอกอ่ะ ปลาก็เข้าคู่กันหมด ที่ไม่ได้คู่กับไอ้ป๊อก ก็โอกาสที่คุณจะเจอปลาใหญ่น้อยซึ่งตรงเนี้ยผมเจอมากับตัว สมัยก่อนผมคือจริงๆผมไม่ชอบตื้อ ปลามันเยอะผมก็ชอบตีจร ตีไปเลยในฤดูนั้น ผมได้ปลาไซส์สองไซส์สาม แต่รุ่นพี่ได้หกเจ็ดแปดสิบทะลุทะลุสิบก็มีเพราะว่าอะไร มันคือฤดูกาล นั่นคือถ้าคุณตกปลาชะโดเมื่อถึงฤดูเนี้ย คุณก็ต้องตก ถ้าไม่ตกเว้นครับ เว้นหลายเดือนเลย ดังนั้นประเด็นนี้ คนตกปลาชะโดน่าจะเข้าใจ พอประเด็นต่อมาน้องบอกว่าสงสาร ผมแบบตกอนุรักษ์ครับ ก็เลยบอกน้องเขาว่า เอาอย่างนี้ตีต่างสมมุติเราเจอคลอกคลอกหนึ่ง สมมุติ อ่าพี่ เป็นคน ตกแบบเอากลับ อีกคนนึงเนี่ย ตกแบบอนุรักษ์ ถามเขาว่าสมมุติ ถ้า คนที่ตกแบบอนุรักษ์เนี่ยเจอปลาคลอกแล้วเขาตี ตีอัดมาแล้วได้ตัว แล้วเขาปล่อยคืน ปล่อยคืนฝูงนะครับ คำถาม พี่ก็ถามเขาว่าแล้วไอ้คนที่ตกแบบล้างผลาญตกแบบเอากลับหมดอ่ะ เมื่อเจอคลอกเนี้ยโอกาสที่เขาจะได้ตัว ยากไหม น้องบอกยากพี่เผลอๆไม่กินด้วย นั่นคือข้อแรก ข้อสองคืออะไรรู้ไหมครับฤดูนั้นเนี่ย ฤดูปลาคลอกมันไม่ได้มีแค่คลอกเดียว มันอาจจะมีเยอะสมมุติไอ้คนที่ตีเอากลับหมดไอ้พวก อ่าขอโทษนะครับคือสายอย่าบอกว่าล้างผ่านเลยสายที่เอากลับหมด นึกออกไหมครับสายที่ออกไหมเขาเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปทำมาหากินนั่นคือนั่นคือสิทธิ์ของเขาแต่เราก็สิทธิ์ของเราอ่ะผมอย่างนี้ผมสายอนุรักษ์เงี้ย ผมตีเสร็จผมปล่อยคืน แต่ไอคนที่เขา ต้องการปลากลับเขาไปเจอฝูงนี้ที่เราตีมาก่อน ว้าย ใช้เวลานานหนึ่งแหละ ต่อมาคืออะไรรู้ไหมครับ เพิ่มโอกาสให้ตัวที่ ฝูงอื่นฝูงฝูง ฝูงอื่นบางทีเราใจจดใจจ่ออยู่ฝูงนี้ใต้อีกฝูงหนึ่งว่ายผ่านไป หลังเรือ ซึ่งแต่คนนั้นอาจจะไม่เจอนั่นคือการที่บอกว่าเพิ่มโอกาสให้ฝูงอื่น น้องคนนั้นเออก็ใช่เว้ยพี่ คือสายอนุรักษ์อ่ะคือป้องกันช่วยก็เลยเอางั้นทำไงอ่ะหลังจากนั้นมาน้องคนนั้นก็คือ ตีคลอกตลอด เจอคลอกตีคลอกผมคนนึงนะครับเจอผมตี ถึงแม้ผมไม่ได้ตีผมก็ต้องทำให้เขาตื่น ตื่นเพื่ออะไรตื่นเพื่อระวัง โอกาสที่เขาจะไปกัดเบ็ดคนอื่นก็น้อยลง ผมอาจจะทำตัวน่าเกลียดครับแต่คือ ไม่ไม่เนี่ยผมอาจจะเห็นแก่ตัวครับ ผมป้องกันที่บอกว่า หนึ่งเพื่อนคนอื่นที่เอากลับ เขาต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเขาต้องใช้วิชามากขึ้น ดังนั้น มันก็เพิ่มโอกาสให้ ปลาฝูงนั้นอ่ะ ยืดอายุไปอีก บางทีคือเข้าป่าเลยคือมีโอกาสที่เลี้ยงลูกอนุบาลลูกให้โตขึ้น หรือฝูงอื่น มีโอกาสได้รอด ไปหลบภัยอีก นั่นเลยเป็นประเด็นที่บอกว่า เจอครอกจะตีไหม ผมบอกเลยครับเป็นผมผมตีตีก่อนเพื่อนด้วย แล้วทีนี้พอ พอมานึกถึงอย่างหนึ่งคือ หลายคนจะพูดปลาคอกตกยังไงก็แดก นั่นคือการมโนครับ ถ้าฟังเลยนะครับผมพูดตรงนี้เลยใครที่บอกว่าปลาคอกตกง่ายหนึ่ง เขามโน สองเขาไม่เคย ประเด็นนี้เลยครับ มโนคือขี้โม้ก็ได้ตกง่ายจริงๆคนตกปลาชะโดนะครับบอกได้เลยแบบ เจอฝูงยากนะครับตามทีมัน หลายชั่วโมงบางทีแบบยอมแพ้เอาดื้อๆเลยครับคนที่บอกว่าปลาแม่ครอกตกง่ายนั่นคือ เขาเจอฝูงใหม่เขาไปเปิดก่อน แล้วก็ไม่ได้ตามต่อในฤดูกาลนั้นอาจจะ คือ คือเป็นคนแรกที่ได้ตกอ่ะ แต่ถ้าเป็นคนหลังๆจะบอกเลยครับโอ้โหตกยาก แล้วตัวนี้ก็เป็นศาสตร์ให้กับ น้องๆรุ่นใหม่ที่บอกว่า จะเรียนรู้ยังไงให้ ให้พิชิตได้ ตกได้เสร็จตกได้เสร็จแต่ทำยังไงให้เขารอดต่อ ทีนี้พอประเด็นต่อมาที่มีการถกเถียงมาตลอดบอกว่าไง เดี๋ยวตายเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น ถูกต้องครับ จริงๆแล้วคือ เขาก็มีโอกาสตายนะ สมมุติเราเองอ่ะเราตกแล้วเรา เราปล่อยไม่เป็น ที่ผมบอกปลาจมน้ำตายหรือปลาตายบาดเจ็บหนักตายอย่างนี้ก็มีครับ ดังนั้นคือถ้าเรามั่นใจอ่ะ ว่าเราอนุบาลปลาเราสู้กับปลาได้ได้ดีในระดับหนึ่ง ก็ ผมว่าถ้าตีเจอก็ต้องตีอ่ะ ถามว่าจริงๆอ่าบางคนบอกเดี๋ยวหมดเดี๋ยวนู่นนี่นั่นจริงๆแล้ว ไม่ได้หมด ไม่ได้หมดเพราะการตกปลาครับ ผมบอกตรงนี้เลย ที่มันหมดคือช้อนคลอก หนึ่งช้อนคลอกสองช้อน อันดับหลักคือหลักๆคือช็อตช้อนคลอกยังเหลือพ่อกับแม่นะครับ แต่ช็อตแต่ช็อตนี่หมด ถึงตรงนี้แล้วคงคงคงตอบ อ่ากับน้องๆรุ่นใหม่นะครับที่อ่าเข้ามาสู่วงการตกปลาชะโดนะครับว่าอ่าเจอคลอกจะตกหรือไม่ตกตรงนี้ใช้ดุลพินิจกันเองเลยนะครับ แต่ใครที่บอกว่าสาย สายน้องๆผมอ่ะผมยุให้ตกหมดเลยครับ แล้วน้องคนไหนที่บอกพี่ตกไม่เป็นผมผมก็เคี่ยวผมก็ปั้น บอกเลยครับผมผมปั้นมาหลายรุ่นแล้ว ปั้นให้เขาตกเป็นเสร็จแล้วเขาก็ไปสอนน้องเขาต่อ แต่ใครบอกว่าไม่อยากตกก็ก็ดีครับผมจะได้หมดคู่แข่ง <laughs> อันนี้พูดแบบ เห็นแก่ตัวนิดนึงนะครับแต่ก็จริงๆแล้ว อยู่ที่อยู่ที่ ผู้ตกเองอยู่ที่เพื่อนๆเองว่าจะเลือกแบบไหนจะตกหรือไม่ตกก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าไปเจอคนที่ตก เราอย่าไปด่าเขา นึกออกไหมครับสิทธิ์ของเขา หรือถ้าเขาตกแล้วเขาเอากลับ ก็อย่าไปด่าเขา เพราะว่าอะไร ไม่บ้านเราไม่มีกฎหมายนะครับว่าห้ามตกปลาแม่ครอก ดังนั้นไม่มีสิทธิ์ไปว่ากัน แต่ถ้าจะบอกว่า สมมติเราไปด่าเนี่ย เราผิดกฎหมาย นึกออกใช่ไหมครับดังนั้นขอเลยนะครับถ้า คิดว่า ตกปลาเป็นกีฬาดังนั้นปล่อยเลยครับและตกปลายังเป็นสันทนาการคือความชอบดังนั้นถ้าเราไม่ชอบเราก็เดินผ่านซะ เพราะตกปลามันมัน ตกปลาแม่ครอกมันไม่ได้ผิดกฎหมายครับแต่ถ้าบอกเออตีในเขตพยาทานอ่ะอันนั้นอ่ะผิด แต่ถ้าตกตามแหล่งน้ำทั่วไปไม่ผิดครับ น้องๆในกลุ่มก็ถามกันมาเห็นเห็นบ่นๆกันอยู่บางคนก็บอกอย่าตีเลย มันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันอย่างงู้น ซึ่ง การให้เหตุผลบางอย่างก็ถูกต้องครับ คือกลัวกลัวแม่คอกตายเนี่ย ก็ใช่ส่วนหนึ่งคือก็เห็นทุกปีนะครับว่าแม่คอกมีตายอยู่คือเกิดจากนักตกปลาเองที่ อ่าเขาเรียกว่าอนุบาลปลายังไม่ดีพอ ประมาทอย่างนี้ดีกว่าครับประมาท
อะไร
ก็ รีบปล่อยเอ่ยขากรรไกรหักเลยด้วยการจับนู่นนี่นั่น
อะไร
ก็มีครับถ้าเขาจะบอกแบบนั้นก็ก็ถูกนะครับ
ไปเช็ดสิ โอ้จะทำมือเปียกขึ้นมาทำไม
ไม่ใช่บอกว่า
ไอ้
อ่าตกปลาคอกแล้วรอดเสมอไปนู่นนี่นั่น
เช็ดมือสิไปบอก
มัน มันหาความแน่นอนในหาความแน่นอน ในวงการตกปลาชะโดไม่ได้ครับในการตกปลามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว
ก็เวลาให้มาดูว่ามัน
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
มันไม่